การแสดงชุด Bonds of Friend and Love พลังแห่งมิตรภาพและความรักของสายชั้นม.4 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เหรียญมีสองด้าน โลกของเราก็เช่นกัน ถ้าฉันบอกว่าฉันมีพลังวิเศษ ทุกคนจะเชื่อกันไหมคะ คงจะหัวเราะสิท่า แต่ในโลกที่ฉันรู้จัก อาจไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณรู้มา โลกของเราแบ่งคนออกเป็นสามประเภท ผู้รักษา ผู้ควบคุม และผู้ใช้จิต พวกเราทุกคนต้องเข้าเอเรนเดลอะคาเดมี่ โรงเรียนเตรียมพ่อมดแม่มดฝึกหัด โรงเรียนที่จะเสริมสร้างพลัง และพลังของทุกคนนั้น ไม่มีใครด้อยไปกว่าใคร อยู่ที่เราจะนำมันไปใช้อย่างไร
วันนี้เรามีนักเรียนใหม่ย้ายมาหนึ่งคน แนะนำตัวสิจ๊ะ
เอิ่ม เราไซม่อนนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
หูยล้อหล่อแถมยังดูเย็นชาน่าค้นหาแบบเนี้ยสเปคเลยอะ
งั้นเธอไปนั่งตรงที่ว่างตรงนั้นนะ ยังไงฝากทุกคนช่วยดูแลเพื่อนหน่อยนะจ๊ะ ตั้งใจเรียนล่ะ
เราชื่อแมทธิวนะ นายชื่อไซมอนใช่ไหม
ใช่ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เราแคลร์นะ
เนื่องจากเรามีนักเรียนเข้ามาใหม่ คาบแรกนี้ครูอยากให้ทุกคนแนะนำตัวและพลังของตัวเองจ้ะ
คริสติน่า คนนี้ก็คือคริสติน่า มีพลังควบคุมสิ่งของ ส่วนคนที่สองก็คือลีอานี่ไง ใครเห็นจำเป็นต้องจอง เป็นหัวหน้าห้อง สามารถคอยดูอารมณ์ของคนได้คนที่สามจะขาดแมทธิวไปได้ไง แมทธิวเป็นผู้รักษาร่างกายเมื่อนั้น แมทธิวคนนี้ช่วยได้ ส่วนฉันนั้นคือดาวนี้ร้องโดเรมีดูดีจะสิ่งของพวกนั้นได้คนสุดท้าย ก็คือแคลร์รู้หรือไม่คนสวยๆแบบแคลร์ต้องฉันทำตัวรัดๆควบคุมจิตใจทุกคน เอเรนเดลที่แห่งนี้ ความสุขทวี มีพวกเราเป็นเพื่อนของเธอคน
อ้าว ไซมอนยังไม่รู้พลังของตัวเองอีกเหรอ งั้นดีอาร์ในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าห้อง เธอช่วยไซมอนหาพลังของตัวเองได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
งั้นดีเลย สำหรับวันนี้มีเท่านี้แหละจ้ะ ดีอาร์อย่าลืมช่วยไซมอนหาพลังล่ะ
เออดาฟนี่คริสติน่า ฉันไม่อยากไปเลยอ่ะ หมอนั่นดูน่ากลัวไงก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันว่าเขาก็ดูไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะ
ฉันก็ว่าเธอช่วยไปเถอะ ถือว่าได้ช่วยงานครูแถมได้เพื่อนใหม่ด้วย
อืม เอาก็เอา รีบทำรีบจบ สู้เว้ย
นี่หัวหน้าห้องคนเก่งเสียอย่าง สู้ๆ ฉันเป็นกำลังใจให้
หวัดดี เราลีอานะ ครูให้เรามาช่วยแกหาพลังอะงั้นวันนี้แกว่างไหม
เออ เราว่างเราว่าง
งั้นเย็นนี้เราไปที่ป่าเวทมนต์กันมะ การค้นหาพลังมีอยู่3วิธี วิธีที่1คือทดสอบว่านายเป็นผู้ควบคุมไหม
ทำไงอ่ะ
นายเห็นก้อนหินนั้นไหม ตั้งจิตให้มั่น แล้วลองควบคุมมันให้ลอยขึ้นดูสิ ไม่เป็นไร งั้นลองวิธีที่2นายลองทำแบบนี้ดูดิ
ไซมอนได้ลองทำหลายวิธี แต่ก็ยังไม่สามารถค้นพบพลังของตนเอง
นายรู้ไหม พลังของเราน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบร้อนค้นหา มันเหมือนดวงดาวนั่นแหละ บางทีเรามองไม่เห็นมันภายในทันที แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่สักหน่อย
แต่ฉันพยายามเท่าไหร่ ก็ยังหาไม่เจอ
นายมีสิ่งพิเศษในตัวเองอยู่แล้วนะ บางทีสิ่งนั้นอาจเป็นพลังที่แตกต่างไปจากคนอื่นก็ได้ ไม่ต้องเหมือนใครหรอก เพราะมันเป็นของนายไง
ทำไมเธอทำทุกอย่างแล้วมันดูง่ายจังเลย
ก็เพราะฉันเชื่อในตัวเองไงล่ะ แต่ถ้านายไม่เชื่อในตัวเองตอนนี้ ฉันก็จะเชื่อแทนนายเอง จนกว่านายจะเจอคำตอบ
แหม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  ยายลีอาอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าที่แกมาช่วยไซมอนแกมีจุดประสงค์อะไร
จุดประสงค์อะไรที่ฉันช่วยก็เพราะครูขอ
แหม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 ปากบอกว่าช่วยเพราะครูขอ แบบนี้คงไปขอร้องครูสิไม่ว่า
ใช่ค่ะ อะไรที่มันเฟค
อะไรที่มันเค้กเราดูออกนะคะ
เราดูออกนะคะ ใช่ไหมคะคุณเจกี
ครับ
ดูท่าน่าจะอ่านนิยายมาเยอะ พูดไปพวกเธอคงไม่ฟังหรอก เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
คิดจะไปไหนอัปลักษณ์ นอกคอก แกะดำ อินดี้ขี้เหงา สันโดษ
อ้าวลีอาทำอะไรอยู่หรอ
ก็น่าจะฟังพวกขี้อิจฉาพรรณนาพร่ำเพรื่ออะไรอยู่แหละ
หืมยังไงวันนี้ก็ปล่อยไปก่อนละกัน ฝากไว้ก่อนเถอะ
ลีอา แกเป็นอะไรหรือเปล่า พวกนั้นได้ทำอะไรแกปะ
วันวันเหนื่อยก็เหนื่อยยังต้องมาเจอพวกติ๊งต๊อกแบบนี้อีก
ไม่เป็นไรนะลีอา ถ้าพวกนั้นมาอีกแกเรียกฉันได้เสมอ
เช้าวันต่อมา นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้ครูจะแจ้งให้ทราบค่ะ เนื่องจากในวันที่ 26 นี้จะเป็นงานครบรอบ 200 ปีของเอเรนเดล ครูจึงอยากให้ทุกคนจับคู่กันเพื่อเป็นคู่เต้นรำในงานพร้อมจ้ะ
ไซมอนมีคู่ยังอ่ะ
อ๋อ ยังอ่ะ
งั้น
แต่เราว่าจะไปขอคู่กับลีอา
ลีอาอาจจะมีคู่แล้วหรือเปล่า เห็นมีคนสนใจเธอตั้งเยอะ
อ้าว พวกเธอคู่กันเหรอ
เปล่าแล้วลีอาคู่กับใครหรอ
อืม เรายังไม่มีคู่เลย กำลังหาอยู่เหมือนกัน
งั้นลีอาคู่กับเราไหม
เอ่อ ได้ดิ
งั้นไว้เจอกันคาบหน้า อย่าลืมหาคู่ของตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ
อ้าวแคลร์เธอเป็นอะไรเหรอ ดูซึมๆนะ
เรื่องของฉันปะ
นี่ ฉันถามเธอดีๆร้องไห้เหรอ เมคอัพเธอหลุดหมดแล้ว
ฉันไม่ได้ร้องไห้โว้ย
แล้วเธอเป็นอะไรล่ะ บอกฉันมาดีๆเถอะ
โอ๊ยก็ไซมอนน่ะสิชวนลีอาไปงานพรอมนี่รู้ไหมว่าฉันชอบไซมอนตั้งแต่เขาเข้ามาแล้วนะ
ไซมอนเพื่อนใหม่พวกเราเหรอ เอ้าแล้วทำไมเธอถึงชอบไซมอนล่ะ
ก็เขาหล่อน่ะสิ
โอ้ถ้าพูดถึงความหล่อนี่นะ ฉันบอกเลยนะ ฉันเนี่ยแมทธิวคนนี้หล่อกว่าไซมอนตั้งเยอะ เธอเนี่ยตามไม่ค่อยถึงนะ
แหมดูมั่นใจจังเลยนะ
อืมแน่นอน เอ้างั้นแปลว่าตอนนี้เธอยังไม่มีคู่เต้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
อืมพอดีฉันก็ยังไม่มีคู่เต้นเหมือนกันน่ะ งั้นเธอมาเป็นคู่เต้นฉันไหม
เออไม่เอาอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะฉันไม่ได้ชวนเธอนะแต่ฉันบังคับเธอต่างหากตอนเนี้ยคนอื่นเขามีคู่กันหมดแล้วถ้าพวกเราไม่คู่เนี่ยเราก็อยู่กันสองคนนี่แหละ
อุ๊ยจริงด้วยอ่ะงั้นฉันคู่กับนายก็ได้แต่ว่าไม่ได้อยากคู่หรอกนะ
งั้นฉันถือว่าเมื่อกี้เธอตกลงนะ
อืม
ไปกันเลยไหม
จ้า
เช้าวันต่อมา
ต่อมาจะเป็นการฝึกการเต้นรำนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าคู่เต้นรำของตัวเองแล้วฝึกซ้อมกันนะจ๊ะ
ฉันว่ามันต้องจบด้วยสวยแน่ ถ้านายเจ็บเท้า อย่าโทษฉันล่ะ
เท้าเหรอ โทษเธอไม่ได้หรอก สงสัยฉันว่าฉันคงต้องโทษตัวเองที่เลือกคู่เต้นผิดละมั้ง
โหย พูดแบบนี้งั้นปล่อยมือเลยดีไหม
ล้อเล่นน่ะโหขี้งอนชะมัด แต่ถ้าเธอกล้าปล่อยก็ลองดูสิ เดี๋ยวฉันจะฟ้องครูนะว่าเธอโดดเรียน
ฉันเต้นไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าเหยียบเท้าก็ขอโทษละกัน
ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ไม่ได้เก่งมากเหมือนกัน แต่เราจะลองด้วยกัน โอเคไหม
ถ้านายไม่กลัวฉันเหยียบเท้าก็โอเค
อย่ามองเท้าสิ มองตาฉันดีกว่า แบบนี้จะง่ายกว่านะ
มองตานายแล้วจะไม่หาเรื่องเหรอ
อือหือก็ลองดูสิ ถ้าเธอกล้า
แหม นายนี่นะ
ถ้าเธอลืมก็แค่ก้าวตามฉันไง
วันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะคะนักเรียน แยกย้ายได้ค่ะ
ดามี่ เมื่อกี้ฉันลองใช้พลังของฉันแล้วมัน
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นหรอ
มันเหมือนจะหายไปเลย ฉันแทบไม่เห็นสีความรู้สึกของไซมอนเลย
งั้นเธอลองเอาสร้อยพลังมาให้ฉันดูไหม
ขอบคุณมากนะดามี่ ฉันไม่รู้จะตอบแทนเธอยังไง
ไม่เป็นไรนะเราก็เพื่อนกัน
ทำไมต้องเป็นลีอาตลอดเลย เป็นฉันบ้างไม่ได้เหรอ ลีอาแย่งทุกอย่างจากฉัน แย่งเพื่อนสนิท ครั้งนี้ยังมาแย่งคนที่ฉันรัก ทำไม ทำไมคนที่ถูกรักไม่เป็นฉันบ้าง ทำไมต้องเป็นยายนั่นตลอด อ้าว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ในเมื่อลีอาแย่งทุกอย่างไปจากฉัน ครั้งนี้ฉันจะแย่งทุกอย่างไปจากนายบ้าง <laughs> คอยดู
เธอเห็นอะไรหรอ
อ๋อ เปล่า ฉันไม่ได้เห็นอะไรหรอก เธออาจจะแค่ยังไม่มีสมาธิมากพอพลังก็เลยอาจจะอ่อนลงก็ได้ แต่ว่าเธอจะใช้พลังกับไซมอนทำไมหรอ
คือฉันก็แค่อยากรู้ว่าเขาคิดไงกับฉันกันแน่อะ
แต่ว่าเธอไม่มีสมาธิ หรือว่าเธอจะชอบเขา
พูดบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยู่คุยด้วยแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่อะไรจะสายไปมากกว่านี้ คริสติน่า ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ
อะไรเหรอดัฟนี่
เธอรู้ใช่ไหมว่าพลังของลีอาหายไป แต่ฉันก็รู้ด้วย ว่าเธอเป็นคนเอามันไป
นี่เธออย่ามากล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานสิ
เธอรู้ตัวของเธอดี การขโมยพลัง มันเป็นการทำผิดระเบียบร้ายแรงของโรงเรียน เธออาจจะโดนไล่ออกได้ด้วยซ้ำนี่เธอกำลังคิดอะไรอยู่
ฉันสาบานด้วยเกียรติของเอเรนเดล ฉันไม่ได้ขโมย
ได้ เธอไม่ยอมรับกับฉันก็ไม่เป็นไร ก่อนงานวันพรอมเที่ยงคืนเท่านั้น ถ้าเธอไม่พูด ฉันจะเป็นคนพูดมันเอง
เดี๋ยวก่อนลีอา ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอ
มีอะไรหรือเปล่าไซมอน
ลีอา ฉันชอบเธอ แล้วเธอล่ะ ลีอา เธอรู้สึกเหมือน
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอลองทดสอบพลังของตัวเองก่อนได้ไหม
เออ
ไม่นะดามี่ ดามี่ พลังของฉันมันหายไปแล้วฉันจะทำยังไงดี
ใจเย็นก่อนนะลีอา พอดีเลย ฉันมีเรื่องจะต้องบอกเธอ คือว่า
ลีอา ฉันมีเรื่องจะบอกเธอ
มันสายไปแล้วคริสติน่า ฉันให้โอกาสเธอได้บอกความจริงกับลีอา แต่เธอเลือกที่จะไม่ทำ ลีอา ความจริงแล้วคริสติน่าเป็นคนเอาพลังของเธอไป
ฮะ ไม่จริงใช่ไหมคริสติน่า เธอคงไม่ทำกับฉันแบบนั้นหรอกใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันนี่
ขอโทษด้วยลีอา ฉันคงทำให้เธอผิดหวัง ใช่ ฉันเป็นคนขโมยพลังของเธอมา เพราะอะไรรู้ไหมลีอา เพราะเธอน่ะ เก่งทุกเรื่อง อะไรอะไรก็เข้าข้างเธอไปหมด
แต่เธอมีอะไรก็บอกพวกเราได้นี่ พวกเราสามารถช่วยเธอได้
แต่ไม่ใช่กับเรื่องนี้ไงดัฟนี่ เธอเองก็เหมือนกันดัฟนี่ เธอเอาแต่เข้าข้างลีอาตลอด แล้วฉันล่ะ ฉันไม่ใช่เพื่อนเธอเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เธอต่างหากที่ทำตัวเหมือนมีกำแพงใส่ฉันตลอด ไม่เคยจะบอกอะไรฉันเลยสักอย่างอะ
งั้นฉันจะบอกอะไรเธออย่างหนึ่ง ฉันน่ะชอบไซมอน ฉันชอบมาตั้งนานแล้ว ฉันชอบก่อนลีอาด้วยซ้ำ เธอคิดว่าฉันควรรู้สึกยังไง เมื่อฉันเห็นว่าคนที่ฉันชอบไปชอบเพื่อนสนิทของฉัน เธอนั่นแหละลีอา สุดท้าย เธอก็แย่งมันไปจากฉัน เหมือนทุกครั้งที่เธอชอบทำ
ไม่จริงเลยคริสติน่า ทั้งฉันและดามี่ต่างหวังดีกับเธอ ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะทำให้เธอเสียใจ แล้วสิ่งที่เธอทำล่ะ เธอไม่คิดว่ามันจะทำให้ฉันเสียใจเหรอ
ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิด มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ ฉันขอโทษ
สิ่งที่เธอทำมันได้ทำลายมิตรภาพของเราไปแล้วคริสติน่า แต่สิ่งสุดท้ายที่ฉันทำให้เธอได้ในฐานะเพื่อนก็คือการให้อภัย ฉันเข้าใจ และฉันขอโทษสำหรับทุกเรื่อง ฉันขอให้เธอโชคดี
ลีอา ดัฟนี่
ฉันก็ผิดหวังในตัวเธอไม่ต่างจากลีอาหรอก เธอเคยเป็นเพื่อนที่ฉันสนิทมากที่สุด แต่เธอเคยมองฉันเป็นเพื่อนสนิทของเธอบ้างไหม
ไม่นะดัฟนี่ เธอคือเพื่อนรักของฉัน แต่พอลีอาเข้ามา ฉันก็รู้สึกว่าเธอเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆ
ไม่เลยคริสติน่า ฉันยังอยู่ที่เดิ
ฉันยังเป็นเพื่อนที่หวังดีกับเธอเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นหรือว่าตอนนี้ แต่ฉันขอให้เธอโชคดีกับเส้นทางใหม่ของเธอนะ
ฉันอยากจะขอโทษพวกเธอทั้งสองคนกับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป ฉันรู้ว่ามันร้ายแรงมาก พวกเธอคงเสียใจและผิดหวังในตัวฉัน ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมาโดยตลอด แต่ฉันเองที่ไม่ดีพอสำหรับพวกเธอ ส่วนลีอา พลังของเธอถึงฉันได้มันมา ฉันก็ทำอะไรกับมันไม่ได้ เธอคือคนที่คู่ควรกับสิ่งนี้ที่สุด ฉันขอคืนมันให้กับเธอนะ หลังจากนี้ฉันขอให้พวกเธอโชคดี ได้เจอกับเส้นทางที่พวกเธอวาดฝัน ส่วนชีวิตฉันก็คงต้องดำเนินต่อไป ฉันจะทำตัวให้ดีขึ้น จะไม่ทำในสิ่งที่เคยทำกับพวกเธออีก ฉันรักพวกเธอนะ จากคริสติน่า
เลีย เธอคิดยังไงกับสิ่งที่ฉันพูดไปตอนนั้น ฉันเคยบอกว่าอยากให้เธอรับรู้ความรู้สึกของฉัน แต่เธอพูดว่าขอเวลาตัดสินใจ
ไซมอน ตอนที่เธอสารภาพรักกับฉัน ฉันรู้สึกดีมากนะ แต่ในตอนนั้น ฉันก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ฉันต้องใช้เวลาคิดให้ชัดเจน ขอบคุณนะที่เข้าใจ และขอบคุณนายที่รอฉัน แต่หลังจากนี้ นายไม่ต้องรอแล้วนะ
เธอกำลังจะบอกฉันว่า
ตอนนี้พลังของฉันกลับมาแล้วนะ ฉันมั่นใจกับความรู้สึกของเธอแล้ว และฉันก็มั่นใจกับความรู้สึกของฉันแล้วเหมือนกัน ว่าฉันชอบเธอ
จริงเหรอ เธอพูดจริงใช่ไหม
จริงสิ
ขอบคุณนะลีอา คำตอบของดวงดาวที่ฉันเคยบอก ก็คือเธอ ฉันรักเธอนะลีอา ดวงดาวของฉัน
20 ปี มอว สร้างตำนาน ร่วมสืบสานอนุรักษ์โรงเรียนเรา ให้ชื่อเสียงเกรียงไกรให้ใครเขา พากันเล่าพากันลือให้ทั่วหล้า พระบิดาทรงคุณทรงคุ้มครอง เราต่างพ้องสำนึกในคุณค่า เตือนใจไว้ไม่หม่นหมองทุกชั่วช้า เราพร้อมหน้าสร้างประโยชน์เพื่อส่วนรวม ในเอเรนเดล ทุกคนล้วนมีพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตนเอง เช่นเดียวกับที่มอว พลังที่ซ่อนอยู่นั้นเปรียบเสมือนศักยภาพของนักเรียนที่รอคอยการค้นพบและพัฒนาให้เจิดจรัส ในฐานะเยาวชนไทย เราควรนำศักยภาพที่เรามีไปใช้ในทางที่ถูกต้อง ดังปรัชญาของโรงเรียนไว้ว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง สำหรับวันนี้สายชั้นม.4 ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงจากน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปี